จบจบรีบจบเลย อ่า นี่ครับ รอบนี้ก็ผ่านไปนะครับ อ่า กีนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับ กด subscribe แล้ว
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะต่อไปก็น้องเฟิร์นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวน้องเฟิร์นก็จะรำนะคะ
อืม
รอบนี้ก็สบายสบายครับ
ต้องหยุดก่อนวะ
สบายสบาย รอบนี้ก็สบายสบาย
โอเคยืน
ฮะ ฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ หลายคน
พี่หนุ่ม
อีกเพลงนึงเหรอ
ถามมาเต็มเลย
เพลงนี้หนุ่ม
นี่
เพลงนี้
โอ้ดราม่าเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่รำดีๆพี่รำดีๆรำดีๆด้วยนะ
เขาบอกให้ผมรับผิดชอบ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบาย ผู้ ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
อ๋อกลับเลยจ้ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
กลับกลับเกิดเฮ้ยคอยเฮ้ยเริ่มลิง
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
จะยกกลับกี่เฮ้ยเด้อ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ไม่ไม่เฮา ไม่ไม่เฮากลับเฮ้ย
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
จ้ะ บอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้บอกแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้แอดแอนบอกพี่หนุ่มแล้วนะคะให้ให้ให้ตั้งใจรำนิดนึงอย่าทำเล่นนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้
สาวสวัสดีค่ะ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
อันนี้อันนี้บอกให้พี่หนุ่มรำดีขึ้นแล้วนะคะจ้ะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยหมู่
ค่ะรำดีๆรำดีๆก็สวยค่ะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสาย
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ
ตอนนี้ก็แอดก็รอลูกเฟิร์นรำนะคะ
๋ย
ครับผม
จากพี่หนุ่มนะคะลูกเฟิร์นจะรำยอดซับค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
ครับผม
มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อ่าพอดีบอกแล้วนะคะบอกแล้วค่ะ อ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะคะ
ครับผม ครับผม
อ๋อบอกแล้วค่ะบอกแล้วนะคะ
ครับผม
โอเคได้แล้ว โอเคน้องเฟิร์นต่อเลย
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มชี้แจงพี่หนุ่มชี้แจงด่วนเลย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าหมอหนุ่มเคยบอกแล้วว่าถ้าองค์ลงปุ๊บผมจะจำตัวเองไม่ได้เนาะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี้จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าองค์ลงเมื่อไหร่หมอหนุ่มจะเป็นแบบนี้ประจำเนาะใช่เพราะว่า อยากมาถวายปู่ปาริจิตเพราะว่าเมื่อวานแม่สอบพีสรพีไปแล้วเพราะอยู่มาเกือบปีเนาะหมอหนุ่มถูกหวยรวยเบอร์มาเยอะก็คืออยากจะมาวันนี้คือ เอฟ ซี ของพี่อ๋อกับพี่รัชนี มาให้หมอหนุ่มลำกับพี่วีออสเนาะ ก็คือ
ไม่มีคนอยู่ข้างหลัง
นายตานีกับสรพิษค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ
ครับผมก็
แก้เคล็ด
คุณ เอฟ ซี ตบรางวัลคุณ เอฟ ซี ของพี่อ๋อ
พี่อ๋อกับพี่รัชนี
นะครับ
พี่นกพี่นก
พี่นกเนาะ
พี่นกนะชื่อพี่นกนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาลำพิธี
ฝากให้พี่กล่องดีเนาะ
วันนี้สวยงามนะคะนางรำสวยงามมากเลยนะคะ คนที่ใส่ชุดสีชมพูคือน้องวีออสนะคะ สีส้มคือหมอหนุ่มจ้า
อ๋อไม่ใช่หมอหนุ่มอันนี้ไม่ใช่พี่ออสอันนี้สรพิษ อันนี้นายตานี
ตานี
ใช่
มาลำนะคะทั้งคู่นะคะถวายองค์ปู่ปาริจิตนะคะวันนี้นะคะวันต่อเมษายน
ตบรางวัล
วันนี้ไม่ใช่รำแก้เคล็ดนะคะวันนี้ วันนี้ไม่ได้รำแก้เคล็ดนะคะ
ก็หมอหนุ่มขอขอโทษทุกคนนะเพราะว่าถ้าองค์ลงเมื่อไหร่หมอหนุ่มจะจำตัวเองไม่ได้เนาะ
อย่างนี้จะมีรางวัลด้วยเหรอ
เป็นการรำให้กับ เอฟ ซี นะคะคุณอรัชนีค่ะ
มีรางวัลตบรางวัลสิครับ
มี
อะไรตบครับ
มีสปอนเซอร์มาให้
แบงค์แบงค์เทาครับ
สรพิษกับนางตานีด้วยเนาะ
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นจะได้คนละเท่าไหร่
ครับผม
โอ้โห
ห้าร้อย
คนละห้าร้อยโอ้โห
ขอให้ด้วยถูกหวยรวยเบอร์ถูกวันที่หนึ่งขอให้มีร่ำรวยร่ำรวย
เจ้าภาพ
ห้าร้อยเลยเชียวน
างตานีก็ขอให้ร่ำรวยทั้งพี่อ๋อพี่ดาชีและ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ใครนะคะ
พี่นกนี่แหละ
พี่นกนะขอขอให้ถูกวันที่หนึ่งขอให้รวยเบอร์ขอให้ได้แฟนหล่อๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับขอสุขภาพแข็งแรง
ถ้าพี่นกอยากดูอีกก็จัดให้อีกนะครับ
ก็ขอขอไปพักผ่อนนะเมื่อกี้จำตัวเองไม่ได้เนาะ
ครับ
องค์ลงนะ
ต่อไปยายโจ้กับรัชนีจะเอาชุดมาลำแล้ว
วันนี้ครับมันไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวต่อไป
นี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว จับจักรยานนี้
ครับผม
เกิดการตาร้อนกันเกิดขึ้นนะครับงานนี้ครับ ตาร้อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า
ย่าหนิงเนาะ
เจ้าได้ได้แล้ว
เดี๋ยวใหญ่ละย่าหนิงแล้วผู้ใหญ่แหลงจะมาลำใส่ชุดไทยเนาะให้กับตัวเดียว
ครับผม ครับผม